วันนี้เราจะเจอสาวไหมครับ มาไอ้น้องกูได้ปืนละ
โอ้โห
มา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 รู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมี ไอ ดี ไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารุช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารุช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ ผมอยากไปเล่นน้ำครับทุกคน ไปกันเถอะ
ไม่ไป
ฮะ พี่อยากไปเล่นน้ำ พี่ไม่ได้อยากเล่นน้ำ
Five minutes later.
สวัสดีครับ อันนี้ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
รีวิวครับ
คนนี้มีหวานใจหรือยังครับ ตอนนี้สรุป
โสดลูกสิบครับพี่โสดลูกสิบครับพี่
ฮะ
โสดลูกสิบครับ
ลูกสิบ
ไอ้น้อง ครับ รีวิวสงกรานต์ที่ขุงหน่อยน้อง การที่ขุงครับดวนลวงครับลวงครับ
เดี๋ยวพี่จะเดินถ่ายคลิปไปเรื่อยๆพี่ทำหน้าตึงอย่างนี้ด้วย
ถ่ายคลิปป่ะพี่ซ้อนท้ายพวกผมเปล่า
เฮ้ยตอนท้ายเข้าไปในตลาดเหรอ แล้วพี่จะนั่งรถกับเรา
ใช่ ไปไปนั่งรถจานไป
นั่งรถด้วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจอดแล้วเดินเป็นระยะด้วยใช่ป่ะ
ได้
อ่าโอเค มาไอ้น้อง กูได้ปืนละ
ไปครับ ไอ้พวกทรงเชงต้องเจอเราไอ้พวกทรงเชงต้องเจอเรา ไปครับไปครับโอ้ยใจเย็นไอ้หนู นี่ครับนี่โขงไหลโขงโอ้โหไอ้หนู ดูโอ้โห
เซลฟี่ เซลฟี่เซลฟี่เจมา วันนี้เราจะเจอสาวไหมครับ
น่าจะเจอเจอเพียบเลย
ที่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 เล่นมาเจอยัง
นี่ครับ
ยัง
ยังไม่เจอเหรอ
เจอนะแต่แต่มันยังไม่ไม่สวยพอพี่
อ๋อ เข้าใจ เรามีแฟนหรือยังครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ยังไม่มีครับชื่อมิวครับ
อ๋อชื่อมิว แล้ววันนี้ตั้งใจมาหาหรือเปล่าครับ
ตั้งใจจะมาหาแบบเน้นๆเลยครับพี่
อ๋อโน โอ้แน่วแน่สัส ที่จะไม่ล้มใช่ไหมเจ เจจะไม่ฆ่าพี่ใช่ไหม โอเค ข้อ โอเค สามโมง แปลว่าเราเฉิดแปลว่าเราเฉิด โอ้โห โอ้คนหลังอยากเปียกจัดให้หน่อยเนาะโอ้โห ขอบคุณครับ คนหลังอยากเปียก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  เพราะว่า <laughs> ขับรถแซ่บๆขับรถแซ่บๆ ขอบคุณครับโอ้ อุ้ยเย็นเย็น โอ้โหบ้าคลั่งเนี่ยตรงนี้กูบอกเลยจริงๆ โยโยโย อุ้ย โดน เพื่อนเราหายแต่เรายังมีการครับช่างของเขา เฮ้ย น้องเรียกน้องเรียก ไปดิไปไปไป เอาเอา โอ้น้ำโอ้ยน้ำเย็นเจี๊ยบ โอ้ยโอ้ย โอ้ ไอ้เนี่ยมันดีเหมือนกันนะเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นมาโคตรหลายปีอ่ะ เบิ้ลเบิ้ลโชว์หน่อยได้ไหมครับน้องชาย อย่าเบิ้ลครับอย่าเบิ้ลอย่าเบิ้ลไม่ชอบครับไม่ชอบเฮ้ยคุณมีปัญหาอะไรกับการเบิ้ลหรือเปล่าครับ ไม่ชอบครับไม่ชอบไม่ชอบ โอ้ย เฮ้ยน้อยๆแต่เย็นจัดเลยอะ ขอเติมน้ำได้ไหม เฮ้ย นี่แสดงว่าคุณกำลังจะเดินไปกับผมใช่ไหมครับเนี่ย คือคือรถที่ผมมาอยู่ตรงนู้นคุณรอผมแป๊บนึงเป็นเพื่อนผมแป๊บนึงได้ไหมครับ ผมจะเดินไปตรงนู้นรถผมอยู่ตรงนู้น คุณจะเดินไปหาสาวคุณเปิดตาก่อนได้ไหมครับเนี่ย โอ้ยจะกล้าโอ้ยจะกล้าโอ้ย มีรอยปะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ขอบคุณครับ ไปกูขึ้นรถต่อแล้วนะไปต่อโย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  โอ้ยขอบคุณครับ โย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  โอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยเพื่อนพี่เพื่อนพี่ น้องน้องแม่งทำหน้าตึงใส่กู สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ เหมือนได้เกิดใหม่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ย พอแล้ว เอาไม่ได้บอยพอได้ไหมอ่ะพอได้ไหมเดี๋ยวกันนะ
เดียว ออกทีวีไหมไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซ็ตตุ้มเล็งแน่ๆเชียว ยังไปน้ำมันเริ่มพันลันปันปันมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนรักก็มาคนติดก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
หนาวแล้วครับพี่ ครับผม เมาไหมครับ เหมือนเดิม เหมือนเดิม เมาเหมือนเดิม เหมือนเดิม ไอ้มาครบแล้วสี่คันอ่ะไป
มันไปไม่ได้พี่
อ๋อต่อย สุดยอดน้ำผ่านหลังไปคุณเห็นไหมครับ
Hello, motherfucker.
Five minutes later.
เปิ้ลขวัญหน่อยโอ้เปิ้ลขวัญ อุ้ย ขอบคุณครับอุ้ย เย็นเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับโอ้ โอ้ย ขายกันหน่อยโอ้ขอบคุณครับนี่ลุงอ่ะ คุณอยากถ่ายอะไรคุณถ่ายนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออนุญาตไป
รถใครดับ
โลนแลนด์สแปมนะครับ
รถใครดับ
ท่าไหน
บอกว่ามีรถดับ
รถดับรถจะดับ
อ๋อจะดับ
จะดับแต่ยัง
ก็เลยไปเครื่องแล้วดับเลย
ดับแม่งเลย เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตฝากกระเป๋าก่อน
ไปไหน
เราจะไปหน้าตะกุกัน
ฮะ
เราจะไป
โอเคไม่ไปด้วยดิ
ไปเลยพี่
เอาพี่ถ่ายให้พี่เป็นคนเดิน
ได้นะ
ปืนปืนกินน้ำเลย WKC WKC พิมพ์ว่า WKC เจอเลยจริงๆเราเดินคุยกันเบาๆก็ได้เนาะ
จริงๆใช่พี่เราจะแดกกันทำไมวะ
อะไรนะ
เราจะแดกกันทำไม
เออเป็นไง ไอ้บาทสีครับ สวัสดี สวัสดีครับ
ผมนี่สำหรับปืนฉีดน้ำครับปิ้วปิ้วเอ้าไม่ได้ปั๊มบอกไม่ได้ปั๊ม
สวัสดีครับ โย
โยแล้วนี่คือสิ่งที่วัดเอ๊ะ
ดูไม่ขับแต่เราเถอะ ไอ้พลไปเต้นกับพี่เขาดิ
ทำยังไง มาคนที่ก็มาไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเป็น
สวัสดีปีใหม่ครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะคนสวย
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ
ครับ โอ้ย ขอบคุณครับ เราควรจะ
โอ้เราควรจะหนาวเราควรจะหนาว
สวัสดีครับ เต้นให้ปุ่น
สาวแล้ว
ตอนนี้เรา อยู่บนถนนกันมาแล้วไปเดินเข้าไปบวกกันปั๊มรอยัง ปั๊มรอแล้วปั๊มรอไปบวกเลย ไอ้พวกนี้ปังแน่นอนแก๊งนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในตลาดค่อนข้างเงียบนะครับต่างจากผมตอนที่ผมเด็กๆมากนะครับแล้วแบตโตเอ่อแบตตอนนี้เรากำลังจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพักกล้องเพื่อไปถ่ายตอนขากลับด้วยนะครับ
ว่าขากลับมันแน่นอนครับ
ไม่มันแล้วครับ <laughs> ก็เหมือนกับขามานี่เลยครับ
เฉยๆครับมันถึงใหญ่
อ๋อใช่ครับถนนใหญ่สาวเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะ ตัดมาให้ดูนะครับ น่าสนดีครับว่าดีจริงครับจริงๆการันตีเลยมึงพูดเลยการันตีเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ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  Hello hello อ่า
พี่เสื้อขาวน่ารักจังเลย
เสื้อขาวที่คุณหมายถึงคือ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 ผมหรือเปล่าครับ
ร้อยลั่นร้อย โอ้ย
ที่คุณหมายถึงนะครับ
ไม่ใช่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ชีวิตชีวิตของคุณ
ชีวิตของเราคือวันวันอยู่แต่สาวอยากกันอย่างเงี้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสาวสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แบงค์นำเลยนะพี่นะ
รับเลยเหรอ
พี่นำเลย
เจ็ด ครับ โอ้ยน้ำคนอื่นเขาก็เย็นนี่หว่า โอ้ยเจอกันอีกแล้วน้ำเย็นแล้วนะ น้ำเย็นแล้วนะ ไม่รู้นะครับแต่สงกรานต์ที่ผมสนุกดีสนุกมากต้องมานะครับ สวัสดีครับพี่
เจอกันนานเลยพี่
นานนานมากมาก ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับพี่สุขสันต์วันสงกรานต์ เย้ ตะโกนให้ฟังหน่อยดิตะโกนว่าอ้าวไอ้ ดีดี สุขสันต์วันสงกรานต์นะพี่ ส่งบาสทำไม จะจะ dance มาเนี่ยลงมา dance on the floor เนี่ยแล้วมีมีเพื่อน dance อยู่ด้วยเนี่ย
เฉยเฉยเจอเลยพี่เฉยเฉยเจอเลยพี่
อ่าพอหน่อย สนุกไหมครับน้องเจ
สนุกครับพี่
ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้วนะครับเนี่ย
โอ้ยยาวๆครับ
สนุกไหมครับพี่ ยอดยอด เชิญคนเข้ามามาผมเลยพี่ได้ Come on come on อ่า welcome to ขงบุรี บุรี ขงบุรี ลงไหมครับลงไหมครับ หนาวหนาวหนาวสั่น เฮ้ย รอบยิงเจ๊ โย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 
โยโย่และนี่คือเสียงเด็กวัดเสียงที่ไม่ค่อยเด่นชัดโย่แล้ววันนี้อยู่กับน้องเคนโย่
อะไรวะ ไปเฉยเลย เออแม่งมาแล้วก็ไปเว้ยมา มาแล้วก็ไป โอ้โหถนนใหญ่ยังเดือด โอ้โห โอ้ โหชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณครับ
เพื่อนฉันคนนี้มันชื่ออีเมอะหัวใหญ่ น่ารักสดใสจะมีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนมีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเซ็ตตุ้มเล็งแน่ๆเชียว เที่ยวไปน้ำมันลันพันลันปันปันมันบอกอีนี่อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง คนมาก็มาคนสิก็มากูไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยั่วแล้ว